ก็นี่นะครับจะถึงนา ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนา หลังฝนตกครับ เมื่อกี้ก็ทางเละไปหน่อยครับขับมือเดียวไม่ได้ จะล้ม นี่ครับตกสองวันน้ำท่วมแล้ว ท่วมสระแล้ว ข้างๆทางก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ สุดเลยครับ เราไปเจอกันอีกทีที่สระครับ